กิจกรรมการตรวจสอบขนาดของเนื้อสาร ลองสังเกตลักษณะของน้ำโคลน นมสด น้ำหวานสีแดง และบันทึกการสังเกต แบ่งน้ำโคลนออกเป็นสองส่วน นำของเหลวส่วนที่หนึ่งไปกรองด้วยกระดาษกรอง สังเกตและบันทึกผล นำของเหลวอีกส่วนที่เหลือ ใส่ลงในบีกเกอร์ที่มีเซลโลเฟนรองไว้ แล้วรวบชายเซลโลเฟน ผูกให้เป็นถุง ผูกปากถุงให้แน่น เช็ดด้านนอกถุงให้สะอาด จากนั้นเติมน้ำลงในบีกเกอร์ให้ได้ปริมาตร 200 ลูกบาศก์เซนติเมตร แช่ถุงเซลโลเฟนทิ้งไว้ 10 นาที ในขณะที่แช่ถุงเซลโลเฟน ให้สังเกตและบันทึกผล ทำเช่นเดียวกับนมสดและน้ำหวานสีแดง น้ำโคลนไม่สามารถผ่านทั้งกระดาษกรองและถุงเซลโลเฟน นมสดสามารถผ่านกระดาษกรองได้ แต่ไม่ผ่านถุงเซลโลเฟน น้ำหวานสีแดงสามารถผ่านได้ทั้งกระดาษกรองและถุงเซลโลเฟน